ครับผม
ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับครบรอบ สิบ ปีนะครับผม
ครับ ซึ่งยิ่งใหญ่มากๆฮะก็เรามีคาเมะในประเทศไทยแล้วนะครับ ก็ดีใจกับทุกๆคนที่เป็นแฟนคลับคาเมะด้วย
ครับ
แล้วก็
ใช่
ดีใจกับแฟนๆที่เอ่อได้เข้ามาติดตามแบบศิลปินของเอ่อทางจากทางญี่ปุ่นเนาะแล้วก็ทางของไทยด้วยก็ดีใจที่ได้มาครับที่มาร่วมงานครับผม
อ่ะแล้ววันนี้มีโชว์มาฝากแฟนๆด้วยเป็นไงโชว์
ได้อยู่ดูก็จริงๆเราขึ้นเวที วันนี้เขาเรียกว่าอะไรสามรอบนะครับรอบแรกก็คือขึ้นไปงานเปิดตัว
ครับ
แล้วก็รอบที่สองเราก็มาเดินแบบ
เดินแบบฮะ แล้วก็มาร้องเพลงฮะร้องเพลงแล้วก็แบบ
อ่ารอบที่สามเรามาทำอะไรครับ ก็แจกของรางวัลเนาะ
ใช่คุยกับแฟนคลับครับผมแล้วก็มาสัมภาษณ์ตรงนี้แหละครับ
อ่ะแล้วมีมีชุดที่ได้ไหมเป็นชุดเกี่ยวกับอะไรเรา
ครับ
มันเป็นชุดเอ่อของเอ่อของทางคุณเอ่อของมูเก้นเอ็กกับสรพลเนาะก็
เลือกเอง
ครับ
เป็นของแบบว่าเขาเรียกว่าเป็นการ adapt ระหว่าง วัฒนธรรมของชาวญี่ปุ่น ก็คือแบบเป็นชุดกิโมโน
อ่า
แล้วก็มาตัดเป็นแบบแนวไทยๆแล้วก็อาจจะมีแบบมีร่มที่เป็นของแบบทางชาวของของเชียงใหม่อะไรเงี้ย
ครับ
ซึ่งเป็นการ mix and match ระหว่างญี่ปุ่นกับประเทศไทยอะไรเงี้ยครับผมก็ก็เป็นดีไซน์ที่แบบ
ใช่
เอ่อสนุกดีครับผม
แล้วก็มีการ paint tattoo ด้วยก็สนุกดี
ใช่นี่ มี tattoo ด้วยเห็นปะ เป็นยากุซ่าฟุกอยู่ไหนนะ
ก็คืออยู่ทั้งตัว
<laughs>
ไม่เห็นเลย
ของฟูคือมีตั้งแต่หน้าอกแล้วก็แขนสองข้างครับ
เอ อ
เออไม่เห็นอยู่ก็มันเห็น
ไหนอะฟุกนี่ไง
อ่า
ไม่ออก
<laughs> ก็คือเก็บไว้อาทิตย์หนึ่ง เออ
ว้าว
แล้วเรา แล้วเราเลือกเองเลยไหมพวกลาย
มาเขาจัดให้เขาจะให้เขาจัดมาให้แล้วว่าแบบคนไหนเหมาะกับชุดแบบไหนอะไรเงี้ยครับผมประมาณนั้น
ไม่ครับเขาจัดมาให้แล้ว ก็
อ๋อ
น่าจะประมาณสองสามเดือนครับ
ครับ เล่นด้วยกันครับเล่นด้วยกันเล่นด้วยกัน
เล่นด้วยกันเล่นด้วยกัน
spoil เหรอ
จริงๆเราคิดว่า ทุกคนไม่น่าจะแบบ
ไม่น่าจะรู้
เออไม่น่าจะรู้แล้วก็อาจไม่ไม่อาจจะไม่ได้คาดหวัง
รอดีกว่ารอเซอร์ไพรส์ดีกว่านะครับ
เพราะมันเป็นโปรเจกต์ค่อนข้าง
ยิ่งใหญ่อะไรหรือเปล่าวะ
ใหญ่
<laughs> เราคิดว่าใหญ่วะใหญ่แหละ
ก็ก็ใหญ่แหละเออใช่
เออ ครับผม
มีบินไปญี่ปุ่นบ่อยอ่ะเป็นโปรเจกต์แบบ
นี่ไง ไม่มีไม่มีไป
อ๋อ
ดินเนอร์ sit down dinner แฟนๆด้วยเหรอ
อันนี้มาส่วนตัวอันนี้ก็เป็นแบบว่าแฟนแฟนเป็น fan meet dinner show กับแฟนๆที่ญี่ปุ่น
เออ ครับ ผมมากินข้าวกับเขาบ่อยแล้วไง ก็เลยปล่อยเขาไปกินกับแฟนๆได้
อ่า
อ่ะแล้วทำไมเราไม่ได้ไปด้วยอ่ะ
เขาไปชวน
เอ้ย รอบหน้านะเดี๋ยวรอบหน้าชวนไปกินข้าวที่ญี่ปุ่น
เขาไปชวน
ก็ต้องมีที่พิเศษ
เออ
เออ
รอก่อนรออันเดี๋ยวอาจจะมีแหละ ต้องมีแหละ เราไปญี่ปุ่นบ่อยขนาดนี้
ถ้าเกิดว่าปีนี้มันมีซีรีส์ on อะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบ
ครับ
ได้มีโอกาสเนาะเผื่อ
ใช่
แบบไปขาย
ใช
fan meet ที่ญี่ปุ่นอะไร
่
อ่ะแล้วแล้วโปรเจกต์ใหม่ที่จะมีอะคะจะไปที่ญี่ปุ่น
ไม่ชัวร์เหมือนกันไม่รู้เหมือนกันครับ แต่ก็คิดว่าอาจจะมี on ที่ญี่ปุ่นด้วยแหละ เพราะเราก็มีฐานแฟนคลับของที่ที่ญี่ปุ่นด้วยอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมี
ครับ
Make a Wish ซีซั่นสองเนาะแล้วก็ทำนองในฮาราซึ่งซึ่งเราก็เล่นด้วยกัน อยู่แล้วอะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นการต่อยอด ไปด้วยใช่
ที่ญี่ปุ่น
ว้าวว้าวว้าวครับวาเลนไทน์ครับ
มีความพิเศษอะไรให้แฟนๆได้แบบตามดูในโซเชียลไหมคะ
คือ
ทำงาน
ผมทำงานวาเลนไทน์ผมทำงานผมบินไปทำงานที่ไต้หวันนะฮะใช่ก็เลยอาจจะจะจะไม่ได้อยู่ด้วยกันหรอกวาเลนไทน์แต่ว่าจะโทรมีโทรมา
เอ้ยอยู่ด้วยกันเหรอ
วิดีโอวิ
มีไลฟ์มีไลฟ์
หรือเปล่าเขาแอบเซอร์ไพรส์เดี๋ยวเขาจะแอบเซอร์ไพรส์
ฮะ
ผมจะบินกลับมาจากไต้หวันเลย
เอ้ย
หยอกหยอกหยอกเดี๋ยวพูดไปเนี่ยเป็นเป็น digital footprint เนี่ย
สิ่งที่พูดออกมามัน
<laughs> จริงจริงจริง
ขอของขวัญด้วย
เดี๋ยวผมจะให้ข้อความมันบินกลับมาแล้วกันเนาะอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่า
กี่ปีแล้วที่อยู่
อุ้ยอยู่บ้านไม่เคยอยู่ด้วยกันเลย
ที่ทำงานร่วมกันมา เออ
<laughs> ประมาณสองปีสองสองสามปีสองสามปี
สองสามปี
ถ้ารวมถ่ายทำรวมอะไรก็ประมาณน่าจะเกือบเกือบสามปีครับ
สามก็ถือว่าไวอยู่แต่ว่าความสนิทมันแบบอยู่ดีมันก็
ไวมาก
พุ่งขึ้นสูงเรื่อยๆอะไร
ๆบ้าบอเหมือนกันครับ อืม
อะไรมันคือความเข้ากันของคู่ที่มันทำให้แบบเออมันเดินทางมาด้วยกัน
คือความไลฟ์สไตล์ที่ค่อนข้างคล้ายกันแล้วก็ความเรียบง่ายอะไรเงี้ยครับอย่างพี่ยูเขาจะเป็นคนอะไรก็ได้แล้วเขาก็จะทริตเราเหมือนกับแบบ
ครับ น้อง
เออเป็นน้องอะไรเงี้ยเรื่องเวลาเขาก็จะเอาตามอกตามใจเราอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าแบบ
ใช่แล้วก็ ชอบถ่ายรูปด้วยกันอะไรเงี้ยชอบถ่ายรูปเหมือนใช่ด้วยกันใช่ถ่ายรูปเหมือนกันใช่ชอบกินกาแฟชอบอะไรอย่างเงี้ยครับผมชอบเที่ยวอืม
ชอบเที่ยวละลา
มันก็เลยแบบเหมือนเหมือนคุยกันได้ในหลาย ๆ เรื่องชอบเล่นเกมเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
สุดท้ายแล้วมีอะไรที่เหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่
สุดท้ายมีอะไรอยากบอกฝากบอกแฟนๆไหมคะ
ครับก็ปีนี้นะครับไม่ต้องห่วงน่าจะได้หายคิดถึงพวกเราทั้งสองคนแน่นอนนะครับก็
มี ครับ
ต้องรอเนาะเขาประกาศแล้วก็จะมีโปรเจกต์อะไร
รอเขาประกาศแล้วกันใช่ใช่ใช่
ที่จะให้ทุกคนได้รอก็ฝากด้วยครับ
ครับผมไงก็ฝาก Judo-ฟลุ้คไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะครับผมก็รับรองว่ามีกิจกรรมต่อเนื่องแน่นอนนะครับผมครับผมไว้เจอกันฮะขอบคุณครับ
โอเค insert เลย น้ำก็ได้
ฮะ เดี๋ยวอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาตรงไหนก่อนเดี๋ยวตรงนี้ก่อนแล้วกันฮะ อันนี้ก่อนเดี๋ยวนี้กลางก่อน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  ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับขอบคุณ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 ครับ
โอเค เรียบร้อยไหม
เรียบร้อย แป๊บนึงอันนี้กล้องหนึ่งลูกอันนี้กล้องหนึ่ง
กล้องกล้องนี้